สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สู่หูสู่คนครับ สู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 23 ครับ บ่าวตึงจะพามาเบิ่งงัวทองครับพี่น้องครับ เปิดราคาหน้าคอกไปเลยครับมื้อนี้ครับ ลดแลกแจกแถมครับ ราคารับเองครับ เอาไปเลยครับ 34,000 ครับ 34,000 ตัวนี้ออกค่ารถเองนะครับเด้อ โลละ 17 บาทครับ ถ้าไผมีรถครับพี่น้องครับ ให้นำรถมาแกะเอาเลยครับ อยู่หน้าคอกครับ ปักพิกัดมาเลยครับพี่น้องครับ พิกัดครับ คอกงัวบ่าวตึงปทุมราชครับ ปักมาเลยครับ บ่าวตึงปักไว้แล้วครับพี่น้องครับ นำรถมาแกะใส่เองเลยครับพี่น้องครับ 34,000 เท่านั้นครับ เป็นราคาหน้าคอกครับ ลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ ขายออกครับ อยากขายออกครับ ท้อง 7 เดือนครับ กับพ่อนอกครับพี่น้องครับ งัวเชื่องครับ ไซส์ใหญ่ครับ สูง 145 พุ้นเด้อครับ ตัวนี้ครับ กำลังอ้วนครับ ท้องใหญ่ๆ ครับพี่น้องครับ เชื่องๆ ครับ นมสี่เต้าครับ ติ่งบ่มีครับ เล็บหนางามครับ กีบหลังข้อเท้าสวยครับพี่น้องครับ น้ำรางดีครับ หน้าโหนกครับพี่น้องครับ ยังแต่เข้าบ่ทันได้เปลี่ยนให้ครับ 34,000 ครับ ราคาหน้าคอกครับพี่น้องครับ ลดแลกแจกแถมไปเลยครับ ขาดทุนก็ว่าได้ครับตัวนี้ครับ อยากปล่อยออกอีกแล้วครับพี่น้องครับ หรือไผสิให้บ่าวตึงไปส่งก็คิดกิโลละ 17 บาทครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ใกล้กะสิบ่แพงครับ ระยะบ่ถึง 100 โล หรือว่า 100 โลกะสิค่ารถกะสิประมาณ 1,700 ครับ 100 โลครับ โลละ 17 บาทครับ พอซื้อครับตัวนี้ครับ ไผมีรถกะวิ่งมาเอาเลยครับ หน้าคอกครับ 34,000 ครับพี่น้องครับ 34,000 ครับ โอ้ย สมกับพ่อนอกครับ จัมโบ้มากครับ เป็นงัวท้องครับ ลูกสองในท้องครับ ประมาณนี้ครับ เชื่องๆ ครับ กินหญ้าดี กินเฟืองดีครับ ห้ำใส่น้ำเพิ่นแฮ่งมักครับพี่น้องครับ ฮู้ครับ งัวตัวนี้ครับ เป็นแม่คอกแม่หลักได้สบายครับ จมูกสีดำครับ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ นิสัยดีครับ เชื่องดีอยู่ครับพี่น้องครับ สนใจไปเป็นแม่คอกแม่หลักได้ครับ ราคา 34,000 ครับพี่น้องครับ หน้าคอกครับ ไผอยู่ใกล้จะได้เปรียบครับตัวนี้ครับ ขี่รถมาเอาเลยครับ เบิ่งครับ ด้านซ้ายก็สิมีปานครับ สีขาวครับ ปานครับ เป็นสัญลักษณ์บอกว่างัวเฮาเด้อตัวนี้ครับ ก็สิบ่ได้หลงกันครับพี่น้องครับ จำง่ายครับ เป็นสัญลักษณ์ครับ โอ้ ลำโตยาวๆ ครับพี่น้องครับ หน้าทางดั้งคมครับตัวนี้ครับ ราคาขาดทุนไปอีกแล้วครับตัวนี้ครับอย่าปล่อยออกอีกแล้วครับ 34,000 ครับพี่น้องครับ ค่ารถพี่น้องออกเองนะครับเด้อคันอยู่ไกลก็ขี่รถมาเอาครับปักมาเลยครับพิกัดคอกงัวบ่าวตึ๋งปทุมราชครับบ่าวตึ๋งปักไว้ให้แล้วครับ นำรถของท่านมาใส่เอาเลยครับพี่น้องครับประกันท้อง 100% ครับ งัวเฮารับประกันท้อง 100% ครับ7 เดือนแล้วครับพี่น้องครับ เพศดำดีครับ ลำตัวยาวสูง145ครับ ลูกสองในท้องครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับน่าสนใจครับแม่นี่ครับ อ่างลึกดีครับลำตัวยาวครับ ฝ่าวตัดสินใจด่วนนะครับเด้อใครอยากได้งัวทองแล้วก็ถือกแล้วก็เชื่องครับพี่น้องครับ ซื้อไปเขาข้อเขาลักไว้ครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับกับราคานี้ครับ 34,000 ครับ สนใจโทรหาหรือทัก หาบ่าวตึ๋งได้เลยครับไลน์กับเบอร์โทรนี่ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ add ไลน์เข้ามาได้ครับ บอกพิกัดบอกบ้านเดี๋ยวบ่าวตึ๋งจัดส่งให้ก็ได้ครับถ้าผู้ใดบ่มีรถมาแก่เอาครับผู้ใดอยู่ไกลครับบ่าวตึ๋งก็คิดไปโลละ17ครับพี่น้องครับคิดตามโลนั่นละครับ เพราะว่างัวเฮาขายหลุดแล้วครับพี่น้องครับ 34,000 ครับ ราคาอยากขายครับขายขาดทุนก็ขายครับว่าแต่ได้ปล่อยออกครับสิหาตัวใหม่มาเลี้ยงครับหาตัวใหม่มาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับนี่ครับพ่อจัมโบ้ครับ พ่อจัมโบ้ครับพี่น้องครับ พ่อพันธุ์นำเข้าครับตัวนี้ครับ หัวก็หูหูครับพี่น้องครับสูง145ครับ บ่าวตึ๋งอาจสิเว้ากลับไปกลับมาครับเพราะว่าอาจพี่น้องอาจสิจำบ่ได้ครับ เบอร์โทร 0801885110 ครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ งัวประกันท้อง 7 เดือนตัวท้องเรียบร้อยครับพี่น้องครับทุกมื้อนี้ตัวท้องเรียบร้อยครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ